สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเรื่องการเปลี่ยนจำนวนคละเป็นเศษเกินนะคะหลังจากที่เราเรียนมาแล้วว่าการเปลี่ยนเศษเกินเป็นจำนวนคละทำอย่างไรนะคะคุณครูก็จะมีเทคนิคการจำให้เสมอสำหรับเทคนิคการเปลี่ยนจำนวนคละเป็นเศษเกินมีดังต่อไปนี้นะคะ ล่าง คูณกลางนะคะใส่วงเล็บก่อนนะคะเพราะเราต้องบวก บนนะคะล่างคูณกลางบวกบนล่างกลางบนนักเรียนจะรู้อยู่แล้วคนที่เรียนกับครูนะคะคุณครูจะใช้เรียกจำนวนคละตัวไหนเป็นล่างตัวไหนเป็นกลางตัวไหนเป็นบนนะคะส่วนมัน เหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะนี่คือเทคนิคในการทำในการจำด้วยนะคะเอาเรามาลองทำนะคะครูจะยกตัวอย่างนะคะข้อที่หนึ่ง จำนวนห้าเศษสองส่วน ห้านะคะมีกลางล่างบนเหมือนที่คุณครูพูดใช่ไหมคะวิธีการนะคะวิธีทำ เอาล่างเอาล่างคุณครูบอกแล้วล่างตัวนี้ก็เป็นห้าใช่ไหมคะลูกคูณกลางกลางตัวนี้ก็ดันเป็นห้าเหมือนกันเอาห้าคูณห้านะคะแล้วเอาไปบวกบนบนในที่นี้ของข้อหนึ่งของเราคือสองนะคะส่วนคือเหมือนเดิมส่วนข้างล่างคือห้านะคะนักเรียน ก็จะมีค่า เท่ากับนะคะห้าคูณห้าเป็นยี่สิบห้านะคะยี่สิบห้าบวกสองเป็นยี่สิบเจ็ดใช่ไหมคะข้างบนหรือเศษได้ยี่สิบเจ็ดส่วนเหมือนเดิมคือห้านะคะเสร็จแล้วค่ะนักเรียนง่ายมากใช่ไหมคะล่างคูณกลางบวกบนส่วนเหมือนเดิมใช่ไหมคะเอาคุณครูจะลองยกตัวอย่างอีกสักข้อหนึ่งนะคะเป็นข้อสองนะคะเอาสีม่วงนะคะ จำนวนสิบ เศษ สามส่วน แปดอ้าวถ้าอย่างเช่นอย่างนี้นะคะเอาวิธีทำ ล่างคูณกลางนะคะล่างก็เหมือนเดิมเป็นแปดใช่ไหมคะล่างเราทำเรารู้ล่างกลางบนนะคะ คูณกลางในตัวนี้ของข้อนี้คือสิบนะคะบวกบนคือสามใช่ไหมคะส่วนด้วยเหมือนเดิมส่วนเหมือนเดิมในข้อนี้ส่วนคือแปดนะคะเพราะฉะนั้นก็หาคำตอบก็จะได้ว่า แปดสิบเป็นแปดสิบคูณในวงเล็บก่อนใช่ไหมคะแปดสิบบวกสามได้แปดสิบสามส่วนเหมือนเดิมขออภัยค่ะเศษเหมือนเดิมคือหรือตัวล่างนะคะเหมือนเดิมคือแปดเพราะฉะนั้นพอทำเป็นเศษเกินก็จะมีค่าแปดสิบสามส่วนแปดนะคะง่ายใช่ไหมคะนักเรียนในการทำจำนวนคละเป็นเศษเกินเพราะฉะนั้นถ้านักเรียนเข้าใจแล้วนักเรียนฝึกทักษะตนเองด้วยการทำแบบฝึกหัดนะคะวันนี้เอาไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ